สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็มาวิ่งเล่นกันที่ชายหาดนะครับทุกคน แฮกมาสวัสดีก่อนเร็ว แฮก เย้โอ้ย
และไก่ไปถึงนู่นแล้ว
เอาไม่ต้องเลี้ยวหัวกลับเลยมา นี่เราไปเล่นตรงนู้นเดี๋ยวเราไปเอาห่วงยางก่อนไป เดี๋ยวป้าจะทำเรือให้แฮก
เล่นตรงนี้ไปก่อนดิ
เล่นตรงนี้ไปก่อนอะไรล่ะมันไกลเกินลูก
อยากเล่นตรงนี้
แฮกดู บ๊ายบายทุกคนก่อนครับเดี๋ยวเราจะมาเล่นน้ำกันแล้วบ๊ายบาย
ใจ
จบจบว้า
งับงับงับ งับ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 
งาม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  นี่ครับทุกคนหลังจากที่เราเดินมาเราก็เจออะไรกันไม่รู้ครับ มันเป็นเจลเจล
น้ำราดก่อนนะ
นี่ลองล้างดูดิมันคืออะไรวะ
เห็นใสๆหุ้ยข้างใน
มันคืออ้วกปลาวาฬเปล่า เฮ้ยแฮกเราเจอสมบัติหรือเปล่าวะ
อย่าเอาดินไปใส่สิ
แม่ไก่ลองล้างฝั่งนี้ดิ อะไรวะนี่
ซ้ายฝั่งนี้อ่ะ มันเป็นตัวเมื่อกี้ข้างบนมันเป็นตัวดม
แมงกะพรุนเปล่า แต่ไม่น่าใช่นะ
ไม่ใช่ข้างในมันเป็นตัวเหมือนลูกเหมือนอะไรไม่รู้แข็งๆมันไม่มีหนวดด้วยดมข้างในเหมือนเป็นเต่าเลย
ไปเดี๋ยว
นั่นมันเป็นตัวเต่าอะ
เราต้องเอาไปล้างน้ำดูก่อนว่ามันคืออะไรนะครับทุกคนมารอชมติดตามกันนะครับทุกคน
ไปดูไปดู
ครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงฝั่งกันแล้วนะครับ ย่าไหนขอน้ำหน่อยดิมันคืออะไรวะ ไม่รู้อ้วกปลาวาฬเปล่ามาดูดิ ใช่เหรอ ไหนดูดิ
เอาน้ำใส่เปล่าวะข้างในมันเป็นตัวมันก็เป็นเต้าวะ
ไหนลองล้างดูดิ มาเตาไหม ไหนน้ำไปไหนแล้วเมื่อกี้น้ำหมดแล้วเหรอเออน้ำในกระติกมาดูดิ เอาไหนลองล้างดิ
เห็นไหมข้างในเหมือนมันตัวเต่าวะ น่ะ
ล้างอีกตามแม่น้ำนิดเดียวเองมันจะเห็นอะไรนี่ อะไรของอาไก่เอาน้ำเยอะๆหน่อยดิ
เห็นไหมข้างในมันมีอะไรไม่รู้เห็นไหม น่าเฮกยับก็เนี่ยข้างในมันเป็นอะไรอะมันเป็นลูกอะไรอะ ไม่ใช่แมงกะพรุน
<laughs> ไปเอาไปจิ้มซีฟู้ดซะ
อะไรอ่ะ
อืม
ไอ้อยากเอาไปทอดกินเลย
อ๋อแมงกะพรุนนั่นแหละดูมันมีขานี่
เอาไปทอด
ขาแมงกะพรุน
บอกแล้วไม่เชื่อแต่ข้างในมันมีอะไรไม่รู้นะตัวมันนั้นนะ
ไม่มันอยู่เมื่อกี้มันอยู่ริมฝั่งทะเลไง
ร้อนขอพักก่อนเดี๋ยวค่อยไปเล่นน้ำนะ ยังร้อนอยู่เลยให้แกใส่หมวกนะ
เอาครับสุดท้ายมันคือแมงกะพรุนนะครับ
ยังร้อนอยู่ไหมร้อนอยู่
ไหนกันเรื่องนี้เรื่องก็บ๊ายบาย